ง สิบหก ขึ้นกงจงสำคัญ ทั้งกลปนกัน รำพันมิ่งไม้ในดง ไกลกลางยางยูงฝูงระหง ตะลิงปลิงปริงประยง คันทรงส่งกลิ่นฝิ่นฟาง มะม่วงพวงพรองช่องนาง หล่นเกลื่อนเถื่อนทาง กินพลางเดินพลางวางเนิน เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง เขาสูงฝูงหงส์ลงเลียง เริงร้องสองเสียง สำเนียงน่าฟังวังเวง กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพียงเพลง ซอเจงจำเรียงเวียงวัง ยูงทองร้องกระโต้งโหงดัง เพียงฆ้องกลองระฆัง แตรสังกันสะดางขานเสียง